สื่อสเปนยืนยัน Liverpool ยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อจะขอซื้อตัวกราบีเวกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังห่างไกลจากค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรที่เชลตาบิโก้นั้นต้องการในเวลานี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยอัปเดตรายงานข่าวด่วนล่าสุดที่เพิ่งจะเข้ามาหมาดๆนะฮะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเมื่อมีการรายงานออกมานะว่าสโมสร Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจำนวน ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวในการคว้าตัวกราบี้เวกาสตาร์ดาวรุ่งของทางสโมสรเชลตาวีโกเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางทีมดังแห่งลีกลาลิกาสเปนนี้กำลังพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวนี้จากทาง Liverpool อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน และก็ยังไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ออกมาแต่อย่างใด โดยเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางสโมสร Liverpool ได้ตกเป็นข่าวลือล่าสุดนะว่าได้ทำการประชุมพูดคุยกับทางราฟาเอล เบนิเตส อดีตผู้จัดการทีม Liverpool ที่ตอนนี้กำลังรับหน้าที่เป็นกุนซือของเชลตาวิโก โดยการประชุมร่วมกันทั้งนี้ทาง Liverpool ได้รับข้อความคิดเห็นจากทางด้านของเอลฟราฟาเกี่ยวกับการย้ายทีมของการาบิเวกาหลังจากที่ตอนนี้ Liverpool ตกเป็นข่าวว่าได้หวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของกองกลางทีมชาติสเปนรายนี้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยและก็ทาง Liverpool นั้นก็ต้องการจะให้ราฟาเอล เบนิเตสช่วยอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการย้ายทีมในครั้งนี้กันอีกด้วยล่าสุดทางด้านของเอลสตาดิโอเดบอติโวหนังสือพิมพ์กีฬาชื่อดังที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองเซบียาได้ออกมาให้ข่าวว่าสโมสร Liverpool นั้นทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวน ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อจะขอซื้อตัวกาบรีเวกาเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ถือว่าข้อเสนอดังกล่าวนี้เป็นข้อเสนอครั้งแรกเพื่อจะสอบถามราคาค่าตัวในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าข้อเสนอจำนวนกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์จากทาง Liverpool นั้นน่าจะถูกตอบปฏิเสธข้างข้างจะแน่นอนอยู่แล้วเพราะยังห่างไกลจากค่าตัวจำนวนกว่า สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ที่ทางเชลตาบิโก้นั้นต้องการโดยเชื่อได้เลยนะว่า Liverpool น่าจะมีการปรับปรุงข้อเสนอยื่นข้อเสนอครั้งใหม่กลับมาให้ทางเชลตาบิโก้พิจารณากันอีกครั้งในเร็ววันนี้ โดยสื่อสเปนรายนี้มองว่า Liverpool นั้นต้องการจะเสริมทัพเพิ่มเติมตำแหน่งกองกลางของทีมอีกหนึ่งคนหลังจากที่เพิ่งจะเสียจอร์แดนฮานดอสันกัปตันทีมไปหมาดๆและก็เชื่อได้เลยนะว่าตัวของกาบรีเวก้านั้นน่าจะเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบในตำแหน่งของเซนแฮนเดอร์สันนะฮะรวมไปถึงนักเตะอีกคนที่ทาง Liverpool ต้องการรออยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากอย่างทางโรเบโอ ปราเวียซึ่งทาง Liverpool มองว่านักเตะรายนี้จะเข้ามาอุดรอยรั่วของฟาบินโญที่เพิ่งย้ายออกจากทางทีมไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจึงเชื่อได้เลยว่า Liverpool น่าจะกำลังเจรจาเรื่องการย้ายทีมของกาเบรีเวกา ไปพร้อมๆกับดีลของโรเมโอ ราเวีย และก็มีโอกาสที่ Liverpool จะคว้าตัวนักเตะทั้งสองคนนี้เข้าสู่ทีมแบบพร้อมๆกัน ก็มีความเป็นไปได้สูงพอสมควรในครั้งนี้แน่นอนเลยนะ เอาได้ยังไง Liverpool ถูกบริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายของอังกฤษ ยกให้เป็นเต็งสองร่วมกับทางอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกช่วงซีซั่นนี้ โดยเต็งหนึ่งยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว แม้ว่าหงแดงจะเสริมทัพด้วยอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และก็โดมินิก โซบ็อกสไลเพียงสองราย แต่ทางโบเรอร์สปอร์ตก็ยังเชื่อได้เลยว่าพวกเขาจะกลับมาติดท็อปโฟร์ได้ และก็มีลุ้นเป็นเต็งสองตีคู่มากับทางทีมปืนโต โดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ สี่ต่อเก้า เท่านั้นในขณะที่เต็งหนึ่งนะฮะยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยมีอัตราต่อรองสูงถึง หนึ่งต่อยี่สิบห้า ส่วนเต็งสามเป็นทีมร่วมเมืองอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราคา สี่ต่อหก และก็ chelsea ตามมาเป็นเต็งสี่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด โดยนิวคาสเซิลที่มีการเสริมทัพได้น่าสนใจและก็คว้าอันดับสี่เมื่อช่วงซีซั่นสั้นก่อนหล่นลงไปอยู่เต็งห้าด้วยอัตราต่อรองอยู่ที่ หกต่อสี่ และก็ปิดท้ายด้วยท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ตามมาเป็นเต็งหกในราคาอยู่ที่ สิบต่อสาม ในครั้งนี้ ล็อบบี้ซาเวจอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเวลส์ฟันธงท็อปโฟร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ว่า Liverpool จะหลุดวงโคจรไป ส่วน chelsea จะสอดแทรกขึ้นมาได้ โดยช่วงซีซั่นที่ผ่านมาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล แมนยู และก็นิวคาสเซิล ในขณะที่สองทีมชั้นนำอย่างหงส์แดง Liverpool และก็สเปอร์มีฤดูกาลที่น่าผิดหวัง โดยซาเวจมองว่าช่วงซีซั่นนี้สิงห์บลูภายใต้การนำของมาริซิโอ โปเชตติโนจะก้าวขึ้นมาทำได้ดี ในขณะที่อาร์เซนอลก็มีความเสี่ยง แต่สุดท้ายจะคว้าพื้นที่นี้เอาไว้ได้ ส่วนทีมของเจเก้นคอปจะพลาดไปอีกครั้ง ผมคิดว่า chelsea สามารถจบในท็อปโฟร์ได้ ซาเวจได้กล่าวกับทางสตาร์สปอร์ต คุณมองไปที่นิวคาสเซิลและก็อาร์เซนอลที่เล่นได้แชมเปี้ยนลีก ใช่แล้ว อาร์เซนอลมีการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสามคน แต่ผมคิดว่า chelsea จะทำสำเร็จในครั้งนี้ผมคิดว่าด้วยแนวทางของมาริซิโอ โปเชตติโนสามารถจะพัฒนานักเตะได้และความจริงที่ว่าพวกเขาไม่มีเกมยุโรปให้ลงเล่น ซึ่งมันสำคัญเป็นอย่างมาก มันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในครั้งนี้ก็เป็นได้ สำหรับผมแล้วมันอยู่ในระหว่างการอาร์เซนอลกับ Liverpool ที่จะพลาดอาร์เซนอลพัฒนาได้ดี อีกทีมที่สำคัญสำหรับผมก็คือ Liverpool โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพวกเขาเล่นแบบบีบเกมสูงต่อไป พวกเขาแพ้เมื่อปีที่แล้ว และไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีเลยและถ้ามองตอนนี้ผมจะบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล แมนยู และ chelsea อย่างแน่นอนนะ โคดี้กักโปกองหน้าชาวดัชของ Liverpool มองว่าเป็นประโยชน์ที่ทีมหงส์แดง Liverpool มีตัวเลือกในการลงเล่นในเกมรุกมากมายในฤดูกาลใหม่นี้ โดยกักโปเป็นหนึ่งในตัวเลือกแดนหน้าร่วมกับทางเจโก้โชตา ดาวินดูเชส รุยดิอาส และก็ Mohamed Salah ขณะที่ยังมีแนวรุกดาวรุ่งอย่างทางเบนโจ๊กก็พร้อมจะได้รับโอกาสในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามทีมหงแดงคงจะมีตัวเลือกแดนหน้าที่สามารถลงเล่นได้ถึงแค่สามคนเท่านั้น ซึ่งเขาได้บอกว่าเรามีทางเลือกมากมาย อดีตกองหน้า พี เอส วี ไอโฮเฟนได้เปิดปากผ่านเว็บไซต์เป็นทางการของสโมสร มีเกมให้ลงแข่งขันมากมาย ดังนั้นเราสามารถเลือกได้เลยว่าทางเลือกใดจำเป็นต่อเกมเกมนั้น ผมคิดว่ามีทีมมีทางเลือกที่ยอดเยี่ยม นั่นคือเรื่องที่ดีสำหรับการยืนระยะทั้งฤดูกาลในครั้งนี้ สตีฟ นิโคลตำนานกองหลังของ Liverpool ไม่แน่ใจนะว่าการเซ็นสัญญากับทางโรเมโอบราเวียจะสามารถช่วยทีมให้ทีมหงแดง Liverpool เนี่ยแข็งแกร่งพอจะไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ โดยเซาแธมป์ตันต้องการค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับการย้ายทีมของลาเวีย ซึ่งที่ผ่านมา สอง ครั้ง Liverpool ยื่นไปในจำนวนจำนวนที่น้อยกว่า และก็ถูกปฏิเสธกลับมาทั้งสองครั้งรวดทั้งนี้มีการรายงานข่าวว่า Liverpool เตรียมที่จะยื่นข้อเสนออีกครั้ง ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับเป้าหมายรายนี้ อย่างไรก็ตามในมุมมองของนิโคเองก็ยังคงมีคำถามเกี่ยวกับศักยภาพของบราเวีย ว่าดีพอที่จะเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้ Liverpool ประสบความสำเร็จได้เลยหรือไม่ โดยเขาได้บอกว่าอีกครั้งนี่คือศักยภาพของนักเตะที่พวกเรานั้นกำลังพูดถึงกันอยู่ นิโคได้กล่าว ถ้า Liverpool ต้องการจะผลักดันไปให้ถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หรือว่าถ้วยรางวัลใหญ่ ถ้าพวกเขาไม่สามารถรอให้บราเวียเก่งกว่านี้ หรือหวังให้เคอร์ติสโจนเติมเต็มให้ตรงได้ในครั้งนี้ นั่นก็ไม่ได้ทำให้คุณได้ไปถึงเป้าหมายแชมป์พรีเมียร์ลีก หรือว่าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้หรอกนะ นั่นคือปัญหาใหญ่ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางชาวเจนตินาบอกว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับทางหงแดง Liverpool ไม่ว่าจะต้องเล่นในบทบาทไหนก็ตามทีดาวเตะที่ย้ายมาจากทางไบรตันกำลังปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีในการเล่นกับทาง Liverpool ในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา และกำลังจะมีโอกาสได้ประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกในช่วงสีเสื้อหงแดงในช่วงสัปดาห์หน้า มันก็แค่ตำแหน่งการเล่นอเล็กซิสที่กล่าว เมื่อคุณเล่นฟุตบอลและคุณเข้าใจฟุตบอล คุณสามารถเล่นที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการ และนั่นคือความคิดของผม ผมพยายามที่จะเข้าใจฟุตบอลให้มากขึ้นทีละเล็กทีละน้อยในทุกๆวัน ผมรู้สึกว่ามันคือตำแหน่งที่ผมทำได้ตัวจริงๆ ผมดูฟุตบอลมามากมายและผมก็รู้ว่าทีมนี้เล่นกันยังไง ทุกสิ่งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ ผมคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีจริงๆ ที่นักเตะสามารถสนุกสนานกับการเล่นฟุตบอล นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเราจะพยายามทำให้มันดูดีขึ้นกว่านี้ มาชัยเดลิกกองหลังตัวแกร่งชาวดัชของบาเยิร์นมิวนิกยอมรับนะว่าเขามีเฟอร์จิลฟานไดค์กองหลังรุ่นพี่ชาติเดียวกันจากทาง Liverpool เป็นต้นแบบในการพัฒนาฝีเท้า โดยเดลิกและก็ฟานไดค์เล่นด้วยกันในทีมชาติเนเธอร์แลนด์และล่าสุดก็เพิ่งจะได้ดวลกันในเกมอุ่นเครื่องระหว่าง Liverpool กับทางบาเยิร์นมิวนิกที่สิงคโปร์ผมเล่นกับทางเฟอร์จิลฟานไดค์มาแล้ว ห้า ปีในนามทีมชาติเดลิกได้กล่าวเขาคือต้นแบบของผมและเขาก็ประสบความสำเร็จมากมายผมยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางโคดี้กักโปในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ